สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุญญวัฒน์สงวนนาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่เจ็ดครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการปลูกผักสวนครัวครับ ในวันนี้ผมเลือกที่จะปลูกต้นเนียมหัวเสือครับหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าผักชีหัวเสือครับ มีสรรพคุณป้องกันโรคไข้หวัดครับ สามารถกินสดหรือนำไปใส่ในต้มยำหรือผัดก็ได้ครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ หนึ่ง ถุงมือครับ สอง กรรไกรครับ สาม บัวรดน้ำครับ สี่ ใบไม้ที่ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ห้า ดินครับ หก กิ่งพันธุ์ของต้นเนียมหัวเสือครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำใบไม้ที่เราฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆรองก้นกระถางเพื่อไม่ให้ดินรั่วออกจากกระถางนะครับ ขั้นตอนที่สองตักดินลงไปใส่ในกระถางไม่ให้เกินขีดที่เขาทำมาให้ครับขั้นตอนที่สามตัดตัดกิ่งพันธุ์ของต้นเนียมหัวเสือประมาณหนึ่งคืบครับ ตัดใบที่ล่างสุดทั้งสองกิ่งนี้ออกครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำครับปักลงไปแล้วนำแล้วเอานิ้วมากดดินรอบๆให้แน่นครับขั้นตอนสุดท้ายนำบัวรดน้ำมารดน้ำเลยครับรดให้ชุ่มครับจบการปลูกต้นเนียมหัวเสือแล้วครับ ไปชมผักที่ผมปลูกอย่างอื่นกันครับ นี่คือต้นมะเขือที่ผมปลูกครับ ขอจบการนำเสนอการปลูกพืชผักสวนครัวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ